สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะเอ้ยตามผลออกนะครับวันที่ สิบห้า เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูลาวทีวีผลออก สองศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สองศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ เข้าที่เลขศูนย์ นะครับชุดวิน มีศูนย์กับสองเนาะไปอยู่ด้านหน้านะครับศูนย์กับสองไปอยู่ด้านหน้า พอเข้าศูนย์วิ่งโลดนะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ สำหรับลาวทีวี กลับไปกันต่อที่ ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก ศูนย์สามเก้า หกสองนะครับศูนย์สามเก้าหกสอง ชุดวินก็มีทั้งสองมีทั้งสามเนาะแต่ว่า มันไม่มาด้วยกันนะครับไม่มาด้วยกันเป็นตัวประกบ เลขฉะนั้นเลขเด่นของผมนะครับเลขเด่นหลุดให้เจ็ดกับแปดไม่มานะครับสำหรับลาว HD ตัวประกบก็มาสองกับสาม ก็ถือว่า HD หลุดนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก สี่เก้าหกหนึ่งห้า สี่เก้าหกหนึ่งห้า จุดวิน จุดวินเข้าเนาะนะครับห้า ห้ากับหนึ่ง ก็ มาตัวกลับนะครับออกหนึ่งห้า ส่วนเด่นวิ่งโลด ห้ากับหกก็มาทั้งสองตัวเลยนะครับใครนำห้าไปวิ่งไปโลดก็เข้าใครนำหกไปวิ่งไปโลดก็เข้านะครับแต่เสียดายสามตัวผมจับให้ สี่หกแปดเนาะ สี่หกแปดมันไม่มีเลขเก้ามากลับหัวให้ที่เลขหกนี่แหละ นะครับหกกับเก้าชอบมาด้วยกัน เดี๋ยวนี้นะครับ แต่ก่อนให้หกมาเก้าให้เก้ามาหกนะครับตอนนี้ หกกับเก้ามาด้วยกันตลอดเลยนะครับ ครับก็ถือว่าลาวสตาร์นะครับเข้าตัว จุดวินเข้าที่ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับเดี๋ยวผมจับให้หมดเนาะนะครับผมจับให้ห้าแปด ห้าแปด ห้าสี่ไอ้ห้าเออห้าแปดกับห้าสี่นะครับแล้วก็เลยเอาหกแปดไปแทรกนะครับไม่ได้จับห้าหนึ่งนะครับแต่ว่าในชุดวินมีนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นวิ่งรูดก็มันก็คุมทั้งหมดอยู่แล้วเนาะห้าก็ห้าหนึ่งหกก็หกเก้านะครับ กับใครที่ได้นะวันนี้ผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยเนาะกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะลาวทีวีลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์นะครับส่วน HD หลุดนะครับอันนี้ ก็ยังดีตอนเช้าเรายังได้นิเคอีเนาะนิเคอีเข้าหมดเลยทั้งรูดทั้งเจาะนะครับ แล้วก็ตัวเน้นด้วยเนาะสำหรับ นิเคอีเช้ากับนิเคอีบ่ายนะครับแล้วก็มาเข้าทีวีก็เข้าวิ่งรูดศูนย์เลยได้ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนลาวสตาร์ไอ้ลาว HD หลุดนะครับ แล้วก็มาลาวสตาร์ ก็คือทั้งหมดห้าแนวทางนะครับหลุดแค่แนวทางเดียวก็คือลาว HD นะครับ ครับก็มาตามกันต่อแล้วสำหรับลาวทีวี นะครับลาวทีวี ผมเขียนไปแล้วนะครับอัดคลิปไปแล้ว รู้สึกว่ามันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ โทรศัพท์ของผมมันไม่ขึ้นวิดีโอนะครับหาวิดีโอไม่เจอเลยนะครับอัดไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ เรามาดูลาวทีวีนะครับวันนี้ผมให้ ชุดวินนะครับให้ที่หกเก้าสามสี่ห้า หกเก้าสามสี่ห้า เลขเด่น <coughs> เลขเด่นผมให้ที่หกกับเก้านะครับเน้นในที่เลขเก้าใครชอบเลขหกจับที่เลขหกนะครับ หรือว่าท่านจะจับทั้งหมดก็ได้นะครับยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับแนวทางของผมนะครับยึดเลขเด่นเป็นหลัก ถ้าท่านยึดก็จะเป็นหก สาม หก สี่ หก ห้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้าแล้วก็เลขเด่นมาด้วยกันนะครับก็จะเป็นเจ็ดชุด แต่ผมเน้นในที่เลขเก้าก็จับที่สาม เก้า สี่ เก้าแล้วก็ห้า เก้านะครับเน้นในที่ห้า เก้า สามตัวเจ็ด ห้า เก้านะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ชุดวินผมให้ที่สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับชุดวิน ส่วนเลขเด่นให้สองกับสามเน้นในที่เลขสาม ใครชอบเลขสองจับที่เลขสองนะครับก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับแนวทางของผมยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ส่วนใหญ่แนวทางของผมชุดวินผมจะวางเลขเด่นไว้ข้างหน้านะครับส่วนสามตัวหลังนะครับจะเป็นตัวประกบนะครับ เรามาดูเลขสาม <coughs> จับไปที่สาม สี่ สาม ห้าแล้วก็สาม หกนะครับแต่ต้นสองก็สอง สี่ สอง ห้า สอง หกนะครับหกชุดแล้วก็เลขเด่นมาด้วยกันก็เป็นเจ็ดเหมือนกันนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ สาม สี่ เก้า ศูนย์ แปดนะครับสาม สี่ เก้า ศูนย์ แปดสำหรับแนวทางลาวสตาร์ชุดวิน ส่วนเลขเด่น นะครับเลขเด่น สามกับสี่นะครับเน้นในที่เลขสาม ใครชอบเลขสี่จับที่เลขสี่นะครับผมจับที่เลขสามก็สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม แปด ชอบสี่ก็จับสี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ แปดแล้วก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันก็คือสาม สี่ สี่ สามนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าแนวทางเนาะ ก็ ชนกับวันนี้เป็นวันของรัฐบาลไทยนะครับฉะนั้น เวลาท่านเล่นแนวทางในวันนี้ก็ให้เบากันนะครับสำหรับแนวทางไม่ว่านิเคอี ลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์นะครับก็ขอให้เบากันเนาะนะครับเพราะว่า ผม เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเลขมันติดเขาเรียกว่าเลขเจ้าบนนะครับ ก็หมายถึงเจ้ามือเนาะเลขเขาเรียกว่าเลขเจ้าบนนะครับ เขาบนนะครับเลขหลักๆเอาไว้นะครับฉะนั้นถ้าว่าเป็นเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ ถ้ามันไปชนเลข มันมีโอกาสมาน้อยนะครับ นี่คือความเชื่อส่วนตัวนะครับ เพราะเจ้าเขาบนไว้อยู่แล้วแหละนะครับ แต่เขาไม่บนเขาไม่ทำพิธีบนนะ ก็มีโอกาสนะครับ ครับก็พูดกันไปเรื่อยๆเนาะสำหรับแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุด ครับใครแคปเอาไว้แล้วก็ท้ายนี้นะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ สิบหก เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ